สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักการฟังเรื่องเล่าในยามดึกดื่น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าดึกดื่นอีกครั้ง คืนนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเรื่องราวระทึกขวัญที่จะทำให้หลายคนต้องนั่งติดจอไปจนจบ เรื่องเงาแห่งความทรงจำ เรื่องราวของด็อกเตอร์สิริน นักจิตวิทยาสาวที่ต้องเผชิญกับฝันร้ายจากอดีต เมื่อผู้ป่วยของเธอเริ่มตายไปทีละคนด้วยวิธีการประหลาด แต่ละศพมีรอยยิ้มบนใบหน้า และมีจดหมายลึกลับที่เกี่ยวข้องกับเด็กหญิงชื่อน้ำใส ใครคือน้ำใส ทำไมคนที่เสียชีวิตถึงมีรอยยิ้มบนใบหน้า และความจริงที่ซ่อนอยู่เมื่อ สิบห้า ปีก่อนคืออะไร เรื่องนี้จะพาเราไปสำรวจความมืดมนของจิตใจมนุษย์ ความผิดพลาดที่กลับมาหลอกหลอน และการแก้แค้นที่เกิดขึ้นจากความเจ็บปวดลึกซึ้ง เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องนี้มีความระทึกขวัญ ความเศร้าโศก และบทเรียนชีวิตที่จะอยู่ในใจยาวนาน เอาล่ะครับ ลดไฟในห้องลง หาอะไรอุ่นๆมาดื่ม แล้วตั้งใจฟัง เรื่องเงาแห่งความทรงจำไปพร้อมๆกัน ตอนที่หนึ่ง ความทรงจำที่หายไป ฝนตกพรำๆในคืนวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม เสียงเคาะประตูของเหล่านักข่าวที่มารุมกันหลังจากเหตุการณ์เมื่อสามวันก่อน ยังคงดังก้องอยู่ในหูของดรศิรินพิมพันธ์ เธอหยุดรถเก๋งสีเงินหน้าคลินิกนิรมนจิต ขณะมองดูแสงไฟที่ตัวเองลืมดับตั้งแต่เช้า แสงส้มอ่อนๆส่องผ่านผ้าม่านในห้องทำงานชั้นสองทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นแปลกๆในคืนที่หนาวเหน็บ อีกสักสิบนาทีก็เสร็จแล้ว สิรินพึมพำกับตัวเอง ขณะเปิดประตูรถและหยิบกระเป๋าหนังสีน้ำตาล ที่มีรอยหิ้วคล้ำจากการใช้งานมานาน เธอต้องกลับมาเอาไฟล์เคสของคุณวิมลสุวรรณากร เพื่อเตรียมการประชุมกับทีมแพทย์ในเช้าวันพรุ่งนี้ คลินิกของเธอตั้งอยู่ในอาคารสองชั้น ริมถนนสายเก่าของเมือง ชั้นล่างเป็นห้องรับแขก ห้องเล่นเด็ก และห้องประชุมเล็กๆ ส่วนชั้นสองเป็นห้องทำงานส่วนตัวและห้องเก็บเอกสาร สถาปัตยกรรมแบบโบราณผสมผสานความทันสมัยทำให้ผู้ป่วยรู้สึกผ่อนคลายและเป็นส่วนตัว เสียงกุญแจเขี่ยในลูกบิดดังเศร้าโศกในความเงียบ ซิรินก้าวเข้ามาในล็อบบี้ที่มืดสนิท ไฟฟ้าจากข้างนอกส่องเข้ามาเป็นแสงเหลือง เลื่อนไหลผ่านใบหน้าของเธอ ขณะเดินผ่านโซฟาหนังเก่า และกองนิตยสารที่จัดเรียงเป็นระเบียบบนโต๊ะแก้วน้ำที่ลูก